เดี๋ยวนำพาคุณผู้ชมมาเบิ่งดำนาในช่วงเดือน 9 เพิ่นบอกว่าต้องได้เกี่ยวแท้ ต้องได้เกี่ยวแท้ ปีนี้ฝนฟ้าก็ดีอยู่ แต่ว่ามาดำช้าคัก เพิ่นบอกว่าดำช้าจั่งใดว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดหลายท่งเนาะ ท่งนี่ล่ะท่งที่ 4 หรือท่งที่ 5 บุ เพิ่นบอกว่า อาชีพเฮ็ดนาก็จั่งซี้ล่ะ คุณผู้ฟังเอ้ย เพิ่นบอกว่าน้ำมันหัวตะบก ก็เลยหัวตะได้มาดำ บรรยากาศค่ำมาแลงมา อู้ย นี่ล่ะชีวิตชาวท่งไร่ท่งนา บรรยากาศปลอดโปร่ง ลงท่งลงท่า ผู้ข้าบ่ได้มาตั๋วเด้นี่ เว้าอีหลีเด้นี่ เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ บรรยากาศในช่วงค่ำๆ ท่งนี้เป็นนาหว่าน เพิ่นตัดออกแปนเอิดเติด เอ้ย เอาภาพสวยๆ เอาภาพงามๆ บรรยากาศตามท้องท่ง ตามท้องท่งท้องท่า ท่งไร่ท่งนามาฝากต้อนคุณผู้ชมกันเด้อ บรรยากาศในช่วงค่ำมาแลงมาก็เป็นลักษณะนี้แล้ว เพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วอีหลีบาดนี้ อีกบ่เกิน 2 เดือน งาม เพิ่นดำไว้นี่ พาเลาะท่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายงามบาดทีนี้ เบิ่งบักเถิกน้อย เบิ่งบักเถิกน้อย เอากินหญ้า กินหญ้าลูก กินหญ้าเด้อ โอ้ มันเป็นตัวงาม เป็นตาฮักอีหลีว่ะ อย่ามาทางดังใส่กันแม่ล่ะ สิให้ออกกล้องนำนี่แหม โอ้ งามอีหลีเลย บรรยากาศตามท้องทุ่ง เบิ่งเพิ่นดำนา เบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันไปพร้อม ควายเพิ่นก็โตงามงามดอก โอ้ อ่อนซ้อน ชีวิตชาวเกษตรกร อยู่ท่งอยู่ท่าแบบนี้ รู้สึกว่ามันปลอดโปร่ง หายใจสะดวก กับธรรมชาติ เบ้ย งามคัก งามคัก บรรยากาศในช่วงแลงๆ ช่วงค่ำๆ อ่ะ ให้เบิ่งแบบนี้ละ เดี๋ยวผู้ข้าไปก่อนบาดที่นี่ มาเบิ่งเพิ่นดำนาในช่วงเดือน 9 เดือน 10 ก็จะฮอดจะถึงแล้วล่ะ ให้เบิ่งส่ำนี้เด้อ ผู้ข้าไปแล้ว สวัสดีครับ